น้ำจิ้มเจ้าพายุก่อนสรุปโค้งสุดท้าย คำเตือนคลิปวิดีโอนี้นำเสนอเรื่องตัวเลขเท่านั้นดูเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่สมพร Channel YouTube ก่อนจะไปรับชมคลิปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้เราด้วยครับ มาแล้วครับน้ำจิ้มออเดิร์ฟคุณไก่เจ้าพายุหรือคุณวิทินันท์สอนศรีนะครับ ให้มานะครับยังไม่ได้สรุปนะครับ ก็จะสรุปในวันที่หนึ่งนะครับกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ข้อความที่คุณไก่นะครับเขียนบอกว่าหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะ อาจารย์ไก่เจ้าพายุวงเล็บวุฒินันท์สอนศรีนะครับ แล้วก็มีลงวันที่หนึ่งเดือนสอง หกสี่นะครับ ก็จะมีสี่ศูนย์ สี่สองนะครับ นี่ยังไม่สรุปนะครับ นี่ก็เขียนเปรยๆไว้เท่านั้นนะครับ ครับอ่ายังไงก็ตามนะครับ เรื่องของโชคนะครับ ขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมันนะครับ ยังไงก็ตามโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ กดติดตามผ่านหน้าจอไว้เลยนะครับ ท่านไม่ต้องไปไหนนะครับ เปิดดูอย่างเดียวครับ สวัสดีครับ